Sorry ass D J.
รายการ What the Vlog ครับผม
สวัสดีครับทุกคนเคเองนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งในคลิปของเคนะครับ ไม่ใช่จะบ้าหรือเปล่าเนี่ยทุกคนทุกคนชอบบอกว่าผมหน้าเหมือนพี่เคเขาเนี่ยมันเหมือนตรงไหนทุกคนผมถามจริง คือแบบบางทีผมก็แบบผมก็อยากมีแบบหน้าตาเหมือนผมอะผมไม่ได้เหมือนพี่เคนะทุกคนทุกคน ช่างมันเถอะครับคนตาตี่ครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันแรกนะครับที่ผมได้กลับมาถ่าย What the Vlog อีกครั้งนะถือว่าเป็น What the Vlog ในรอบเดือนเลยนะจริงๆเราในคลิปของเราก็คือบอกว่าจะลงทุกอาทิตย์นะฮะแต่ว่าไม่มีความเป็นจริงอยู่ในนั้นเลยฮะจริงๆผมก็อยากลงนะทุกคนแต่มันลงไม่ได้เนื่องจากสถานการณ์โควิดก็ไปติดตามซีรีส์วัยรุ่นโควิดแทนนะทุกคนเข้าเรื่องดีกว่าคือวันนี้นะครับวันนี้เราก็มีสายโทรศัพท์จากทางโรงเรียนของเรานะครับโทรมาบอกผมว่า
ฮัลโหลครับคุณโอเปกคือทางโรงเรียนของเรานะครับต้องกราบเรียนเชิญคุณโอเปกนะครับเข้ามาเอาหนังสือของเราในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับเออคุณโอเปกพอจะสะดวกไหมครับ
อืมผมว่ายี่สิบแปดก็โอเคนะอืมผมว่าโอเคเดี๋ยวผมไปเอาหนังสือวันที่ยี่สิบแปดแล้วกัน
เออทางโรงเรียนต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงมากเลยนะครับแล้วเจอกันครับผม
ช่างมันเถอะครับนั่นแหละครับทุกคนผมก็เลยต้องไปเอาหนังสือในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องงาน เลิกงามยามดีนะครับทุกคนที่ผมจะได้ออกจากบ้านด้วยแต่ก่อนที่เราจะไปกันนะฮะเราก็มาเขียนแผนกันดีกว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง คือนะครับทุกคนคือผมเป็นคนที่แบบขี้ลืมมากอะทุกคนผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบทำไมผมขี้ลืมได้ขนาดนี้ทุกคน กูจะพูดอะไรต่อวะ ช่างมันเถอะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้ผมต้องไปทำอะไรบ้างแล้วก็มาดูกันว่าผมจะลืมทำอะไรบ้าง มาสิ่งแรกนะครับคือผมต้องไปซื้อสายชาร์จของเจ้ากล้องตัวนี้นะเจ้ากล้องตัวนี้คือ Fuji เอ็กซ์ เอ สอง นะครับซึ่งมันมีที่มันดันขึ้นมาเนี่ยไอ้ฟลิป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 เนี่ยสักอย่างเนี่ยที่มันสามารถดันออกมาก็แบบอุ้ยยูทูบเบอร์ก็คือไปซื้อสายชาร์จของเจ้า Fuji เอ็กซ์ เอ สอง ก่อนอย่างต่อไปนะครับก็คือการไปซื้อใบเสร็จใบเบิกนะครับแล้วก็ไปเอาหนังสือแค่นี้แหละมีประมาณนี้วันนี้นะครับคนมาดูกันว่าผมจะลืมกี่อย่างถ้าทุกคนยังจำกันได้นะครับคลิปที่เราไปรีวิวร้านพี่ชายนะครับหรือร้านพี่มือกีตาร์วง No More Tears ครับเป็นร้านทำกีตาร์นะครับผมก็ได้กีตาร์มาแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้เอาให้ทุกคนดูเลยว่าเสียงสงเสียงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างนี่ครับทุกคน นี่กีตาร์ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะในกล้องอยากมาอวดเฉยๆว่าทำกีตาร์มาเสร็จแล้วเฮ้ยแต่ทุกคนร้านเขาดีจริงทุกคนคือตอนแรกนะผมก็มีปัญหาแบบปัญหาที่สายคอกีตาร์มันโก่งอย่างเงี้ยหรือว่ามันจะเป็นปัญหาที่แบบว่าเล่นแล้วแบบเจ็บนิ้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอเหมือนไปไป set up มาแล้วอะเฮ้ยแม่งดีขึ้นเยอะเลยเว้ยเสียงก็ใสอะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นให้ดูเสียงมันใสแบบใสจริงอะ เห็นปะ โคตรใสอะทุกคน แล้วก็นะทุกคนผมสั่งของมาอย่างหนึ่งครับคือ เดี๋ยวผมจะไม่บอกนะมันคือของอะไร นี่เดี๋ยวเราหลังจากกลับจากโรงเรียนเดี๋ยวเรามา unbox กันตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที
เราทำอะไรเสร็จแล้วฮะแล้วเราก็เตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนกันนะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างนึงฮะทุกคนอาจทุกคนจำซีรีส์โควิด อี พี สองได้ไหมฮะรองเท้าเบกกี้นะครับซึ่งผมจะบอกว่าผมใช้จริงๆครับทุกคนผมไม่ได้กวนผมไม่ได้กวนตีนนะเนี่ยผมใช้ผมใช้จริงๆนะเนี่ยเดี๋ยวดูดู เนี่ยคือผมจะบอกว่าผมอะเรียวที่สุดแล้วทุกคน เนี่ยคือผมใช้จริงๆ ไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันเลยดีกว่าไปโรงเรียนกันไป เนี่ยทุกคนคุณพ่อผมก็ ขับรถมาเอ้ยไม่เรียกไม่ใช่เรียกว่าเป็นคนขับรถนะฮะ เป็นคนขับรถนะฮะมารับผมเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วฮะเราก็เตรียมตัวที่จะไปโรงเรียนของเรากันดีกว่าครับโรงเรียนสุขสันต์จากที่เราไม่ได้ไปโรงเรียนมานานนานทุกคน ใช่ไหม ทำไมใส่แมสอย่างนั้นวะ ไอ้เหี้ยลืมถ่ายคลิปพ่อกูไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เปิดเปิดรายการให้หน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับคน เฮ้ยทุย อยู่กับช่องคนตาตีครับ วันนี้มารับหนังสือครับ แต่ตอนนี้เรามาเช็คอินที่อเมซอนกัน
คือมาซื้ออเมซอนมาซื้ออเมซอนใช่ไหมแล้วก็เหมือนนัดเพื่อนไว้ด้วยว่าจะไปโรงเรียนพร้อมกับเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยก็เลยพ่อพ่อก็เลยไปเมื่อกี้พ่อกูไปแล้วปั่นดีไหม
สั่นดิ
ปั่นครับ ครับผม เออขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมครับห้าสิบบาท
ห้าสิบห้า
เอามาห้าบาทดิ เอามาห้าบาทดิเอาจริง
ไม่มี มึงขอพี่เขาดิ
พี่เขาขอห้าบาทได้ไหม มึงบอกภารกิจดิว่าวันนี้เราต้องไปซื้อของไปเอาอะไรมั่ง
วันนี้เราต้องไปซื้อใบเสร็จนะครับ ใบเสร็จรับรับค่าอุปกรณ์การเรียน
Okay guys, we're going to move right now.
Yes.
ก็นะตอนนี้เราก็ผมคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้อง move on นะครับ เราไม่ควรอยู่กับที่ครับ เราไม่ควรยึดติดกับอะไรเดิมๆนะครับเหมือนคุณเมฆนะครับเขาชอบ move on ไม่ได้ครับเนี่ยครับทุกคน มาอย่างเบนซ์ไปต่ออย่างดีมครับ <laughs> ไอ้เหี้ยพ่อขับเบนซ์มาส่งแล้วนั่งดีมต่อ
น้องเงี้ยน
ไปแล้วครับน้องๆ
กูโซนให้
ไปแล้วครับ คุณยกล้อเป็นไหม
ไม่เป็นครับ
ไปเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอที่ร้านดีกว่า ได้แล้วนะตอนนี้ นะฮะ โชว์หน่อยรีวิวแบบ vlogger
โอ้โหแล้วมึงวางอย่างนี้เลยเนาะ
รออะไร อันนี้เราจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเราจะไปหลังเฉลิมก่อน
ไปแล้วเราจะเข้าโรงเรียนกันแล้ว
เราไปเช็คอินหลังเฉลิม
ถึงแล้วทุกคนเป็นโรงเรียนที่ เราคิดถึงที่สุด จริงไหม
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ลุงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ รีวิวโรงเรียนหน่อยครับ
เอาจริงๆว่ากูยังเรียกชื่อตึกไม่ถูกเลย อันนี้ตึกอะไรนะ
อันนี้เรียกตึกสองฮะ
ตึกสองตึกสาม
อันนี้ตึกสาม อันนั้นน่ะ
ตึกสี่
รู้สึกเหมือนว่าเราจะเจอเพื่อนๆของเรานะฮะ สวัสดีครับ คลิปที่แล้วที่ได้แสนวิวที่คุณบอกโสดมีผู้หญิงทักไปกี่คนนะ
ไม่มีเลยสัตว์ไม่มีเลยสัตว์
อ่ะอันนี้
โอเบกูซื้อมาให้
ใช่เหรอ
เฮ้ยลูกตาคอนเทนต์
ตัดเข้าสู่ช่วงรีวิวตุ๊กตา มาน่ะเราไปเดินทัวร์โรงเรียนกันดีกว่าทุกคนบ๊ายบายครับบ๊ายบายไปก่อนเราไปทัวร์โรงเรียนกันดีกว่าทุกคนเพื่อนผมก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับมีแต่คนบ้าๆบอๆนะครับทุกคนโดยเฉพาะคนข้างๆผมเนี่ยครับเก่งภาษาอังกฤษมากเลยครับสีเหลือง
Yellow
ไอ้มึงเอาแมสขึ้นทำไมวะ สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์เต้นให้ดูหน่อยอาจารย์เต้นให้ดูหน่อยอาจารย์เต้นให้ดูหน่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ
แหม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวทำข่าวด้วยนะมาเร็ว นี่คืออะไร
ได้ได้ได้
ไอ้หนูรับเสร็จแล้วไปถ่ายรูปก็ได้
ได้ครับอันนี้เซ็นอันนี้เซ็นรับอะไรครับ
อาจารย์รออยู่ นี่ไงสมุดหนังสือไม่ต้องสงสัยมาก
อ๋อเราต้องเป็นระยะห่าง ห่างพอไหมครับ เอาไม่พอ
ที่เคยส่ง มีปั๊มมา
เนี่ยเราก็เซ็นรับของเสร็จแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเก็บของใส่นี่ก่อน ใส่ถุงผ้า โอ้
ใส่เอาตัวเองใส่เหรอ
อะไรนะฮะ
ตัดเสร็จแล้วไปดูหน่อยนะ
ได้ครับได้ได้ได้
นี่แล้วเมื่อไหร่คลิปแกจะส่งจะตัดต่อ
เดี๋ยวผมส่งเป็นรูปไง ผมครับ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 
ดีล่ะ
ครับ
กลับบ้านนะ
เชื่อใจผมเลยเชื่อใจผมเลย ได้แล้วครับ ดูกล้ามผมจะขึ้นแล้วได้รับของแล้วเนี่ยรับของง่ายๆอันนี้ก็เอาหนังสือเสร็จแล้วนะครับคุณศิวะครับความรู้สึกในการเอาหนังสือครั้งนี้เป็นไงบ้างปวดหลังไม่หายเลยครับ
ไปไหนครับเนี่ย
เอ่อผมใกล้กระทืบคนอยู่ครับ
โอเคครับ
คนที่ใส่แมสสีเขียวๆเนี่ย เจอกันเจอกันทุกคนครับคือตอนนี้นะครับดีนะผมยังไม่ลืมว่าเราต้องไปซื้อสายชาร์จไอ้ไม่ใช่สายชาร์จแบตกล้องฟูจินะฮะแล้วก็ แล้วก็ไปอะไรนะโอนตังฮะโอนตังธนาคารผมจะสั่งของ ไปกันทุกคนไปอ่าตอนนี้เราอยู่โลตัสแล้วทุกคนเรากำลังเข้าไปซื้อสายชาร์จแบตกล้องฟูจิ ได้ ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับจบครับทุกคนไม่มีครับจบครับจบครับทุกคนคือไม่มีเสียใจว่ะทุกคน เอาทุกคนตอนนี้ทำธุระเสร็จหมดแล้วนะครับก็กำลังไปหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้าน
หลังจากที่ผมนะครับเฟลจากการซื้อสายชาร์จแบตกล้องฟูจินะครับผมจึงโทรเรียกแม่มารับกลับบ้านนะครับด้วยความที่แม่นะครับเห็นว่าผมมีอาการเศร้าใจนะฮะเขาจึงซื้อข้าวหน้าเนื้อมาปลอบใจผมนะฮะ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องแล้วนะครับจำได้ไหมครับต้นคลิปที่ผมบอกว่าผมจะมา unbox ของสิ่งนี้กันนะฮะซึ่งผมคิดว่าถ้าผมทำนะมันน่าจะนานมากแน่ๆเลยผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราทำกันเป็นคลิปหน้าดีกว่าทำเป็นคลิป unbox แบบยาวๆกันไปเลยถ้าใครอยากให้ทำนะฮะก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้หรือว่าถ้าไม่อยากให้ทำนะครับกูก็จะทำอยู่ดีครับก็นะทุกคนวันนี้นะฮะเราก็ทำภารกิจเสร็จไปได้แค่สองอย่างจากสามอย่างนะฮะผมรู้สึกเฟลกับกล้องฟูจิมากเลยที่เราไม่สามารถซื้อสายชาร์จมันได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องคนตาตี่ด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับวันนี้รายการ What the Vlog นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมคนตาตี่ครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ เจอกัน